โดน โดน ตกแรกกัดผิดเหรอ อืม เรือหมุนครับ อืม ไซส์ได้ออกแรง ไซส์ประมาณสองโล สองโลกว่า สองโลหน่อยๆได้นะครับตัวนี้ แม่ กัดโหด ก็ตีทีแรกนะฮะ กัดผิดนะครับผม ตัวนี้ เอาเรื่องแรงดีเหมือนกัน ใจเย็น ดูเขาบิดซะ นี่ครับก็เป็นชะโดนะครับ กัดเตะแก้คันนะครับสีส้มนะครับเบ็ดทางเดียวขนาดเก้าเซนเข้าไปนะครับ วิดทะลุข้างแก้มเลยนะครับผม กับชะโดครับ นี่ก็ สองโลกว่าได้นะครับ สองโล สองโลอัพแน่นอนครับตัวนี้ กัดเตะแก้คันนะครับสีส้มเบ็ดทางเดียวขนาดเก้าเซนนะครับ ก็วันนี้มากับ คันครับบูบาคัต อาราไพมานะครับเวทสิบยี่สิบ เอาไว้ เน้นงานชะโดเลยนะครับผม ก็โอเคครับผม เตะแก้คันเบ็ดทางเดียวนะครับ สุดยอดมากครับ